Somebody, somebody hello everyone welcome to the channel again i'm here at the uh, lao china uh, railroad station i'm just about to travel to uh, luang prabang uh, province for laos new year เอรนตัค่ะประมาณ8 8กิอากนั๋ีอย่่ผมานนย่านัพี้เะเจ้าก็อยู่สถาน นี้รถไฟลา,าวจีนเนาะอยู่ทีนนครหลวงวิงจันข้าบเจ้าจะเดินทางไปแขวนรังขบงังเพื่อส่งปีใหม่ลาาเนาะข้าบเจ้าพยานจะไปไว้แต่เมื่อวันเมื่อก่อนแต่ปีรถไฟบ่ไรพอปีรถไฟเต็ม ก็เลยได้ไปมือนี้เนาะก,ะกับพอดีเป็นมือเริ่มต้นของปีไม่ล้วประมาณนี้เนาะค้นีนีกห็หลายพี่น้องเลยเนาะค้นี่หลายสลานอาจาจะไปะทางทางเหนือพุละเป็นต้นเป็นหลวงขบางเนาะเพราะว่าหลวงขบางนี่เป็นจุดสำคัญที่ว่าค้นมากไปสลองปีไม่อยู่หลวงขบางเนาะกะุกแข้งก็มีแต่ว่า คนนิยมไปหลวงพระบางหลายเน,ะนะาะสารคาพเจ้าเองเนาะกระมีเเป็นเทื้อทบิตในชีวิตที่ได้ไปฉลองปีใหม่ที่หลวงพระบางเนาะในเนาะประมาณนี้เออ่จะุ้มใจในตัวเองเนาะเพราะว่าอยู่ตามเทศได้38ปีมาบ้าน16 17เทื่เตละปีกะบ,บรด้มาไปฉลองปีใหม่ล้าวยุ่งแขวงหลวงพระบางเนาะ,นะ สำหรับปีรถไฟข้าพเจ้าก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะก็บถืออยู่288,000กิบเนาะข้าพเจ้าก็ได้จองแฮมเรียบร้อยแล้วเนะา,าะกับราคาก็สูงขึ้นเติมเนาะก็สูงขึ้นเติมประมาณนี้พอดีตะเวนกำลังขึ้นอันนี้ก็แม่นบนอลนจอดรถเนื้อจอดรถใหญ่ทานสามารถฝากรถใหญ่ข้างคืนได้เนาะหรือว่ารถจักรข้างคืนได้ ตอนนั้นจิมเบนบอลขายปีเ้วพี่น้องเด้อขายปีบางคนก็นมารอถา1สิปีเนาะเพื่อไปเพื่อไปมือ้อนาหรือว่าไปมื้อนี่ออแล้วคนก็กกำลังเรียนคิวเรียนแถวเนาะเข้าไปทั้งอันทั้งไหนกันเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นว่าคนเดินทางหลายสมควรเนาะบางคนก็นเดินทางนาแล้วก่อนปีใหม่แล้ว ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เห็นเดินบนจอดรถเนาะหรือร้านประมาณนี้เนาะคนกัษมีมาทายรูปมาทายรูปเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นความทรงจำที่ดีเนาะบางคนก็หาก็ได้ขี่รถไฟบินเชอร์สมยิทก,ก็ตื่นเต้นเลยพี่น้องเลยมีคนเนาะ ขึ้นเต็นดีเออสําหรับข้าพเจ้าแล้วก็คีรีไฟอยประมาณสามสี่เทียนแล้วเนาะกลับบางทีก็ซีเกินเพราะว่าไปเจอรแขวงรถแขวงเนาะข่าวเจ้าก็เริ่มต้นจากบบตินก่อนแล้วขี่จากบบตินก็มาหาอุดมไซน์เนาะจากอุดมไซก็มาเมืองหลวงจากเมืองหลวงก็มาอ๋อวังเวียงสิแล้วก็พพนหงแล้วก็วิ่งจันทร์แล้วก็นี่นะครับเจ้าก็กําลังสิเดินทางไปอีกแล้วเนาะประมาณนี้ รถไฟรั้วจีนเนาะกัว่าคุ้นมิงนี่วิ่งจังนนครหลวงวิ่งจันหาคุณมิงนี่เปิดหรือวพี่น้องเด้อเปิดแล้วเนาะแต่ข่าวเจ้าก็ยังไ,ไ้ศึกษาว่า,าจะไปแบบไรเนาะจะไปแบบไรนถ้าข่าวเจ้ากลับมาติมหลวงแล้วข่าวเจ้าอาจจะ ศึกษาว่าไปคุณนมีเป็นไปหหรือว่าค่าพี่รถไฟท่าไหนเนาะและบนอยู่บนนอนหรือว่าโฮเทลหรือราคาเท่าไรครับเจ้ากบสิพยายามศึกษาบึงละกะบางทีขา่าวเจ้าท้ามีเวลาเนาะก็จะเดินทางไปประเทศจีนถ้าเป็นไปได้เดพี่น้องเด้อถ้าเป็นไปได้เพราะว่าขราบเจ้ายังมีโอกาสเหลืออยู่เดือนปลายน้อยนึงเนาะที่ว่าอยู่ประเทศเราเนาะเพราะว่าข่าวเจ้ากับ ใช้เวลาอยู่ประเทศแล้วนี่ก็บยึดเดินไปแล้วพี่น้องเนาะยึดเดินไปแล้วการได้เที่ยวทุกแขวงของของของประเทศลาวเนาะประมาณนี้ก็ยังวนอยู่ข้างในเนาะยังวนอยู่เออวันนี้เขาจะไปเข้าข้างใน,นกันเนาะกาได้เวลาจิตมุงเอ่อจิตมุงแล้วเนาะอวันนี้น ขราบเจ้านี่จะเป็นไปเที่ยวแปดม้งป่ายน้อยหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าทานมาซื้อพี่รถไฟเนาะท่านสามารถจองได้สองมือลวงหน้าเลยพี่น้องเนอสองมือลวงหน้าเนาะและมาก่อนรถไฟเนาะมาก่อนรถไฟจะออกเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะประมาณนั้นเขาจะเข้าไปทางไหนกันเดยพี่น้องเด้อไปท่านจะเห็นเนาะรถจักร รถใหญ่มาส่งกันเต็มกันเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นมาส่งกันพี่นอ้องนะอย่างนี้เนาะถ้าว่าทานสามารถบริเผื่อมาส่งทานเนาะทานสามารถฝากรถข้างคืนได้เนาะประมาณนี้ข้างคืนได้บอกว่ารถใหญ่รถจกักรเลยพี่น้องเด้อทานสามารถฝากข้างคืนได้เนาะแต่ว่าเข้าไปในทางในนี้จริงต้องห้ามคือว่า อาวุธเนาะแล้วก็เป็นอ,อันกอฮอลหรือเป็นเแบบียเป็นของเนื้อเมา้าเนาะเพื่อนบ่ิษหนะ่าอยากเข้าไปใไนนี้นเนาะเพื่นบ่นอหนุาตเพี่น้องเด้อน,นี่ก็คนก็เรียนแถวเข้าไปข้างใน,นกันเนาะประมาณนี้ ซ่านทานได้ที่เดินทางในรอบรถ7จ็ดโมงสามสิบนาทีนี่จะมีซีเที่ยววันนี้พี่น้องเนาะรอบเจ็ดโมงรอบแปดโมงแล้วก็รอบสิบสองโมงรอบสองโมงเลยมีซีเที่ยวเพราะว่าคนหลายถ้าว่าคนบ่หลายเขาจะเที่ยวเที่ยวนุ่งละสองเที่ยวประมาณนี้เนาะแต่ว่าในช่วงปีใหม่ล้านนี้ คนเดินทางหลายมันจะเปิดเป็นซีเทียวเนาะไปหลวงพระบางประมาณนี้เอันนี้เขาเข้ามาทางไหนกันแล้วนเนาะ้างทางไหนกันเปลี่ยนก็เข้าไปเช็คเครื่องเช็คของเนาะทุกชิ้นทุกอย่างหีบก็ต้องได้เช็คแบบเดียวกับาท่านได้ที่นิบินหรือว่าขี่ยนต์นเนาะ ันคนก็ยังหลายอยู่แถวนอกเาต้องเลือกเครื่องทุกหนีบเล้อดพี่น้องเยอบอยมีบุตรบอมีคนมันมาเนาะประมาณนี้ น,นี่ก็เป็นทางไหนกันเดี๋ยวพี่น้องเด้อทางไหนเนาะทางไหนกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กดเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งเด้อครับพี่น้องพี่น้องเนอ forget to like, comment and subscribe with bell please อ,อันนี้ของข้าพเจ้าเนี่ยมันเที่ยวเที่ยวแปดมั้งแปดเนาะแปดมั้งแปดนาทีเนาะนี่แปดแปดเวลา เชคาก็เป็นเก็ดโม่เนาะนี่ก็เป็นเวลาอยู่อ่าเก็ดโมงสิบยังเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเนาะแต่มีสองเที่ยวจะเศร้านเอ่อเที่ยวเจ็ดครงแล้วก็แปดมงแลง้วก็แปดโมงห้ิบแล้วก็เก้ามงว้าวัซ้อมพี่ชีเที่ยวแล้วพี่นองเนาะพิ่เปิดเติมแล้วดิเออพิ่เปิดเติมแล้วเออ เพิ่นเปิดตืมอ่าค่อยผมค่อยเองกโอเคอ ทำไมเขาว่า,าเดี๋ยวนี้เขาร์โรตพระเจ้านนทั้งเช็กกันเกี่ยวกับจิตมุ้งเนาะมีจิตมุ้งพวกจิตมุ้งคิงเนาะรถไฟกคาร์โร่าสองคันอยู่ข้างนอกเนาะทำไมเขาว่า นี้กำลังเช็คเที่ยวเจ็ดโมงสาสิบแต่ว่าหกโม้าสบามก่อนรถจอเดินทางก็ทานต้องมาก่อนครึ่งชั่วโมงหรือชินสิบ้านาทีเขามาไนทา่านที่มีเวลาจะเช็คพพลไฟเนาะ,ะเดินทางพิเศษนะพี่น้องเนาะทานก็นต้องทางหาเนะ,ะประมาณนี้ นี่กัรถไฟสองคันนี่พี่น้องเนอรถไฟส์สองคันซีเที่ยวนี่ตนเศร้าข่าวพระเจ้าก็ไม่เคยเห็นกีรถไฟหลายเชื่อล้วยางหลายก็ม่จะสองเที่ยวที่นี่ขับจะได้ว่าไปว่าตะโกกว่าอนาเศร้าสองเที่ยวแรงสองเที่ยวมุ่นโบแมนละนี่กแตอนเศร้านี่กับซีเที่ยวละนะพี่น้องแต่แรงอาจจะมีอีกซีเที่ยวประมาณอ่ บางคนก็ไปคุ้นหมิงเนาะบางคนก็ไปคุ้นหมิงพี่น้องก็จะเลี้ยงคไล่ให้คเขาเห็นกดติดตามกดกระดิ่งนำเด้๋ยวพี่น้องเด้อ Don't forget to like, comment, and subscribe bell, please. Uh, so, happy Laos New Year, everybody. Uh. โชคดีปีใหม่ดเด้คะแนนเด้อสุขภาพกินแข่งเนาะร่ำรวยร่ำรวยาหาเงินหาค้ำได้เนะาะมีคนทักคนหอมอประมาณนี้เนะาะแล้วก็พบกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเดอ้อโชคดีปีใหม่เนะอะ so happy Laos New Year Good luck, everybody. Uh, be healthy. Uh, be successful. Uh, what you're doing now or in the future, uh, I wish you have the good help. throughout uh, the uh, New Year's. Uh, and I hope we see you every clip on my channel. Yeah. Now I will see you in Luang Prabang in a few days yeah. and I will come back to Vientiane and plan another uh, traveling yeah where are we going before I go back to United States of America where I live for 38 years yeah. I'm American citizen yeah not no, no. yeah. กลับมมใไม่กลับมาวิ่งกันไม่เนาะมาบางแผ่นไปต่อเนาะ